อ่ะ นะคะ อ่ะเริ่มตั้งแต่การเขียนจำนวนให้อยู่ในรูปแฟกทอเรียลนะคะเป็นการทบทวนสำหรับกลุ่มที่หนึ่งแล้วก็เป็นการเริ่มต้นสำหรับกลุ่มที่สองนะถ้าใครจดได้ก็จดนะคะแต่ถ้าแต่ถ้าหนูไม่จดเดี๋ยวครูจะบันทึกวิดีโอนี้แล้วใส่เข้าไปในกลุ่มทีนึงนะคะอ่ะเริ่มค่ะอันนี้เขาบอกว่าสิบคูณเก้าคูณแปดให้เขียนอยู่ในรูปแฟกทอเรียล เอ่อ วิธีการเขียนให้อยู่ในรูปแฟกทอเรียลก็คือตามนิยามของแฟกทอเรียลเนี่ยมันต้องเกิดจากการคูณตั้งแต่ตัวมันเองลงไปจนถึงหนึ่งเนาะตั้งแต่ว่าอันเนี้ยมันคูณถึงแค่ถึงแค่บางตัวเช่นตัวนี้คือสิบคูณเก้าคูณแปดการที่มันจะอยู่ในรูปแฟกทอเรียลได้เนี่ยมันต้องคูณไปจนถึงหนึ่งใช่ไหมคะทีนี้เนื่องจากว่ามันคูณไปแล้วมันไม่ถึงหนึ่งเนี่ยเราก็เลยต้องเติมให้มันถึงหนึ่งอ่ะครูเขียนนะอันนี้จะได้เป็นสิบ คูณเก้าคูณแปดคูณไปเลยค่ะคูณเจ็ดคูณหก คูณห้า คูณสี่ คูณสาม คูณสองและคูณหนึ่งเขียนไปให้มันให้ให้มันจนถึงอันสุดท้ายเลยนะแล้วก็ทีนี้นักเรียนดูว่าไอ้สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งเนี่ยอะไรมันหายไปอะไรมันหายไป เราจะเห็นว่ามันจะเริ่มหายไปตั้งแต่เจ็ดใช่ไหมคะเพราะว่าตอนนี้มันมีแค่สิบคูณเก้าคูณแปดเนาะมันจะเริ่มหายไปตั้งแต่เจ็ดเป็นต้นไปตัวเจ็ดตัวนี้มันหายนะคะพอเจ็ดมันหายเนี่ยเวลามันจะหายมันหายได้ยังไงถ้าเกิดว่ามันเป็นแฟกทอเรียลอ่ะ มันหายจากการตัดกันค่ะหายจากการตัดกันอย่างเช่นครูมีห้าคูณเอ้ยครูมีห้าแฟกส่วนด้วยสามแฟกจำได้ไหมครูก็จะเขียนห้าคูณสี่คูณสามคูณสองแล้วก็คูณหนึ่งทีนี้ ทีนี้ข้างล่างมันก็จะเป็นอะไรคะข้างล่างก็จะเป็นสามคูณสองคูณหนึ่งแล้วตัวที่มันเหมือนกันมันตัดกันได้นึกออกไหมคะแล้วมันจะเหลือห้าคูณสี่แบบนี้ค่ะอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกันถ้ามันเหลือสิบคูณเก้าคูณแปดแสดงว่าตั้งแต่เจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งเนี่ยมันโดนตัดไปหมดเลยพอมันโดนตัดไปหมดเลยก็หมายความว่าเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งต้องมาอยู่ด้านล่าง คือเจ็ดคูณหกคูณห้าคูณสี่คูณสามคูณสองและคูณหนึ่งนะคะเราจะเอาตัวที่มันโดนตัดมาไว้ด้านล่างนะคะทีนี้เราจะเขียนได้ว่ายังไงสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งเนี่ยมันก็คือสิบแปด ส่วนเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งมันก็คือเจ็ด ข้างล่างเป็นเจ็ดค่ะอ่ะดูตัวอย่างแรกแล้วทีนี้ไปดูตัวอย่างที่สองคือวิธีการทำมันจะเหมือนกันดังนั้นตัวอย่างที่สองเนี่ยยี่สิบห้าคูณยี่สิบสี่คูณยี่สิบสามคูณยี่สิบสองมันก็ต้องคูณไปจนถึงหนึ่งเช่นเดียวกันก็คือยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสามยี่สิบสองแล้วก็คูณด้วยยี่สิบเอ็ดแล้วก็คูณไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งนะคะแล้วทีนี้ปรากฏว่าอะไรมันหายไปอะไรหายไปที่ดีมาอะไรมันหายไปลูก
ยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้ายังอยู่ ยี่สิบห้าอยู่ยี่สิบสี่อยู่ยี่สิบสามอยู่ยี่สิบสองอยู่
อ๋อ สิบ
มันเริ่มหายไปตั้งแต่ตัวไหน
ตั้งแต่ยี่สิบห้า
ตั้งแต่อะไรลูก
ยี่สิบป่ะ
ยี่สิบยี่สิบอะไร
ยี่สิบ ยี่สิบสองค่ะ
ยี่สิบสองยังอยู่เออใครตอบยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบ
เอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
หนู
เออใครลูก
หนูปลายฟ้า
โอเคเออนักเรียนดูมันมียี่สิบห้ายี่สิบสี่ยี่สิบสามยี่สิบสองแต่ตัวที่หายไปคือยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบ
เพราะฉะนั้นข้างล่างต้องเริ่มต้นด้วยอะไรคะ
ยี่สิบเอ็ด
เออยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดแล้วก็ยี่สิบสิบเก้าสิบแปดสิบเจ็ดสิบหกสิบห้าไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งดังนั้นตัวนี้
ยี่สิบเอ็ด
หนึ่ง
ถ้าครูจะเขียนให้อยู่ในรูปแฟกทอเรียลนะคะตัวนี้เราจะได้อะไรหรือด้านบนคืออะไรแฟกคะ ยี่สิบห้าแฟกส่วนด้านล่างคืออะไรลูก
ยี่สิบเอ็ด
เออก็คือตัวที่มันหายไปนั่นแหละยี่สิบเอ็ดแฟกนะคะนี่ได้นี้ยี่สิบห้าคูณยี่สิบสี่คูณยี่สิบสามคูณยี่สิบสองเอาตัวแรกมาใส่เลยคือยี่สิบห้าแฟกนะคะตัวไหนหายไปยี่สิบเอ็ดหายไปใส่ยี่สิบเอ็ดแฟกตัวนี้ทำแบบรวดเร็วได้เลยนะใครบางคนอาจจะบอกว่าครูขาหนูไม่เขียนข้างบนได้ไหมหนูเขียนผลลัพธ์ไปเลยได้ไหมอย่างเช่นครูบอกว่าครูมีสิบห้าคูณสิบสี่คูณสิบสามอย่างเงี้ยนักเรียนบอกว่าครูหนูไม่อยากทำแบบยาวๆหนูอยากทำแบบสั้นได้ไหมหนูก็เอาอะไรคะ สิบห้าแฟกเลยแล้วก็ส่วนด้วยตัวอะไรหายไปอะไรหายไป เออสิบสองหายไปเพราะฉะนั้นด้านล่างก็เป็นอะไรเลยคะ สิบสองแฟกเลยจบเลยแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะแบบนี้ก็ได้นะคะอ่ะทีนี้ดูข้อที่สามค่ะดูข้อที่สาม ข้อที่สามบอกว่าแปดคูณเจ็ดคูณหกค่ะแล้วก็สิบสองคูณสิบอ่ะโอเคนักเรียนดูแปดคูณเจ็ดคูณหกแล้วก็สิบสองคูณสิบเอ็ดนักเรียนอันนี้มันมีสองช่วงมีสองช่วงก็คือช่วงแรกก็คือแปดคูณเจ็ดคูณหกกับอีกช่วงหนึ่งคือสิบสองคูณสิบเอ็ดนะคะแปดคูณเจ็ดคูณหกค่ะแปดคูณเจ็ดคูณหกได้อะไรแฝง
แปด
อ่ะแปดแฝงถูกมากค่ะ แล้วแล้วอะไรหายไปหรืออะไรหายไป
หก
ห้าแฝกครับ
อะ
หรอ
ห้าแฝก
อะไรหายไปหกมันอยู่
หก
สิ่ <laughs> งที่หายคืออะไร
วงเล็บ
ห้าโอเคไหมคะห้าเพราะฉะนั้นด้านล่างหนูต้องใส่อะไรแฝงลูก
ห้า
ห้าแฟก
ห้า
เออห้าแฝกถูกต้องสิมากด้านล่างหนูต้องใส่ห้าแฝก ส่วนตัวนี้สิบสองคูณสิบเอ็ดคืออะไรแฝกลูก
สิบสอง
สอง
สองแฝกโอเคไหมคะทีนี้อะไรหายไปเนี่ยสิบสองสิบเอ็ดแล้วก็อะไรคะสิบหายไป
สิบ
สิบสิบแฟกิ
โอเคส บจะไปอยู่ตรงไหนเอ่ย
ข้างล่าง
ร้อย
ข้างล่างโอเคเพราะฉะนั้นด้านล่างเราจะใส่สิบแฝกแบบนี้ค่ะ โอเคเนาะปลายฟ้าปลายฟ้างงไหมลูก
ไม่ค่ะ
โอเค อ่ะ อันนี้คืออันแรกนะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่การเขียนจำนวนให้อยู่ในรูปแฟกทอเรียล วิธีการมันง่ายมาก แค่แบบ กระพริบตานิดเดียวได้เลยนะคะสิบคูณเก้าคูณแปดตัวนี้ให้นักเรียนดูว่าอะไรมันหายไปนะคะเจ็ดมันหายไปใช่ไหมคือหนูเอาตัวที่มันเหลืออยู่ไว้ด้านบนนะคะ มันเป็นสิบคูณเก้าคูณแปดหนูก็ใส่สิบ fact เลย ทีนี้มันเริ่มหายไปตั้งแต่เจ็ดด้านล่างก็คือเจ็ด fact อันนี้ยี่สิบห้าคูณยี่สิบสี่คูณยี่สิบสามคูณยี่สิบสองด้านบนใส่ยี่สิบห้า fact ด้านล่างใส่ตัวที่หายไปคือตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดเป็นต้นไปมันก็คือยี่สิบเอ็ด fact นั่นเองนะคะ อ่ะใครจดได้จดนะ เดี๋ยวจะมีแบบฝึกหัดให้ทำสำหรับกลุ่มที่สองนะคะ กลุ่มที่หนึ่งก็ทำแบบฝึกหัดไปแล้ว อ่ะทีนี้ เอ่อโอเคไหมลูกกลุ่มที่สอง
โอเคค่ะ
โอเค โอเคนะคะ อ่ะทีนี้ครูจะไปเรื่องต่อไปแล้วนะ ต่อไปเป็นการเขียนจำนวนให้อยู่ในรูปแฟกทอเรียลในกรณีที่มันเป็นตัว n นะคะนักเรียนครูทบทวนนี้ให้หนูนิดนึงว่าไอ้เจ้า n fact อะค่ะ n fact เนี่ย มันก็คือ อ่านิยามของ n fact เนาะ n fact เนี่ย ตัวแรกก็คือ n ค่ะ อ่ะตัวต่อไปค่ะ มันก็คือ n ลบหนึ่งตัวต่อไปค่ะ n ลบสองค่ะ แล้วก็ n ลบสาม n ลบสี่ ไปเรื่อยๆเลย จนถึงหนึ่งนี่คือนิยามของ n fact นักเรียนเราจะใช้ตัวนี้เข้ามาช่วยในการทำข้อที่สี่นะคะ สำหรับกลุ่มที่สองดูนะคะ n fact มันจะเริ่มต้นจากตัวเองเสมอ แล้วก็ลดลงไปทีละหนึ่งลดลงไปทีละหนึ่งมันก็จะลบหนึ่งลบสองลบสามลบสี่ลบห้าลบหกลบเจ็ดลบแปดไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้มันเริ่มต้นจาก n ลบสามเพราะฉะนั้น n ลบสาม n ลบสี่ n ลบห้า n ลบสาม n ลบสี่ n ลบห้าถ้าจะเขียนให้อยู่ในรูปแฟกทอเรียลมันคือ n ลบสาม fact มันคือ n ลบสาม fact ทันไหมลูกที่มา n ลบสาม fact อะไรอยู่ข้างหน้าคือตัวนั้น fact เลย อย่างเช่น n ลบสามอยู่ข้างหน้า มันก็คือ n ลบสาม fact นะคะ ทีนี้พอเป็นลบสามลบสี่ลบห้าตัวต่อไปคือลบอะไรเอ่ย
ลบหก
ลบหกแสดงว่าตัวที่หายไปคือลบอะไรคะ
ลบหกค่ะ
ลบหก
ลบหกค่ะ
ลบหกดังนั้นเราต้องส่วนด้วยอะไรลูก
ลบหก n ลบหก
ลบหก
อ่าส่วนด้วย n ลบหก fact โอเคไหม วิธีการทำก็คือดูตัวหน้านะคะดูตัวหน้า ตัวหน้าเป็นอะไรใส่ fact ไว้รอเลย ทีนี้ให้ดูว่ามันเริ่มหายไปตั้งแต่ตอนไหน อันนี้เริ่มหายไปตั้งแต่ n ลบหกเพราะนั้นข้างล่างคือ n ลบหก ทีนี้ดูข้อต่อไปค่ะ ตัวแรกเป็น n ตัวต่อไปเป็น n ลบหนึ่ง n ลบสองแสดงว่าด้านบนเป็นอะไร fact ลูก
N เหรอ
อ่า ด้านบนคือ
เป็นแปดครับ
n fact ด้านบนคือ n fact ส่วนด้านล่างค่ะ มันเริ่มหายไปตั้งแต่ไหน อะไรหายไป
N ลบสองสาม
เอ็นลบสาม
เออ n ลบสามหายไป เพราะนั้นด้านล่างหนูต้องส่วนด้วย n ลบสาม fact n ลบสาม fact ใครอยู่กลุ่มสองบ้าง นอกจากคนที่ครูเรียก
ไม่มีอาจารย์ตอบอยู่
สามสามคนนี้อยู่กลุ่มไหนเนี่ย
สอง
โอเค โอเคไหมนี่ที่ที่ที่พูดไป โอเค อ่ะมันมีอยู่ด้วยกันสองเรื่องก็คือหนึ่งเขียนจำนวนที่อยู่ในรูปแฟกทอเรียลนะคะ แล้วก็อันที่สองครูไปต่อได้เลยไหม ไปต่อได้เลยไหมโอเคไหมคะ
ได้เลย
ได้ครับ
อ่ะได้นะ ต่อไปค่ะ เป็นการหาค่า n ค่ะ เป็นการหาค่า n หาค่า n จากสิ่งที่เขากำหนดให้ ข้อแรกบอกว่า n บวกหนึ่ง fact ส่วนด้วย n ลบหนึ่ง fact เท่ากับสิบสองอ่ะทีนี้ให้เรียนดูแบบนี้ค่ะ n บวกหนึ่ง fact กับ n ลบหนึ่ง fact ให้นักเรียนกระจายมันออกมาแล้วหาตัวที่มันตัดกันนะคะ n บวกหนึ่ง fact อย่างที่บอกอะไร fact อะเริ่มต้นคือตัวมันเองค่ะ n บวกหนึ่งแล้วก็มันจะลดลงไปหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นถ้า n บวกหนึ่งแล้วมันลดลงไปหนึ่งมันจะเหลืออะไรลูก
แล้ว N เหรอ
อ่ะเหลือ n เหลือ
เอ็น
n n บวกหนึ่งมันก็เออทีนี้ลดลงไปหนึ่งเหลือ n นะคะ ตัวต่อไปค่ะ ต่อจาก n คืออะไรลูก
เอ็นลบหนึ่งครับ
อ่ะ n ลบหนึ่งตัวต่อไปคือ n ลบหนึ่ง n ลบหนึ่งแล้วต่อไปคือ n ลบอะไรลูก
ลบสอง
สอง
อ่ะ n ลบสอง
ลบสอง
n ลบสองอะไรอีก
ลบสาม
ลบสาม
อ่ะ n ลบสามไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงหนึ่งค่ะ จนถึงหนึ่ง อันนี้คือด้านบน ส่วนด้านล่างค่ะ มันจะเริ่มต้นที่ n ลบหนึ่ง
เอ็นลบหนึ่งครับ
อ่า n ลบหนึ่งต่อไปคือ n ลบอะไรลูก
สองครับ
n ลบสองค่ะ ต่อไปก็คือ n ลบสามไปเรื่อยๆค่ะ
สามครับ
จนถึงหนึ่งค่ะ เท่ากับสิบสองค่ะ เท่ากับสิบสองอ่ะทีนี้ให้นักเรียนดูว่ามันมีอะไรที่ตัดกันได้ในระหว่างสองอันนี้ มีอะไรตัดกันได้เอ่ย อะไรหน้าตาเหมือนกัน
เอ็นลบหนึ่ง
N
เอ็นลบหนึ่ง
อ่ะ n ลบหนึ่งเห็นไหม n ลบหนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตัดค่ะ ถ้าหัวโดนตัดหางเป็นไงลูก หางหายไหม
หา
โดนตัดหาง
หาย
หมดค่ะ หมด เออ หายหมดเลย หายหมดเลย เพราะฉะนั้นทีนี้มันเหลืออะไรบ้างล่ะ เอามาเขียนที่มันเหลือใครบ้าง เหลือ n บวกหนึ่งเนาะ แล้วก็อะไรคะ แล้วก็คูณกับอะไรลูก
N
คูณกับ n ค่ะ
N
มีค่าเท่ากับสิบสองค่ะ มีค่าเท่ากับสิบสอง นี่ดูให้ดี การที่จะหาค่า n เนี่ยนักเรียนดูนะ มันคือ n บวกหนึ่งคูณอยู่กับ n ความสัมพันธ์ของสองคนนี้เป็นไง ระหว่าง n บวกหนึ่งกับ n มันห่างกันอยู่เท่าไหร่ลูก ห่างกันอยู่เท่าไหร่
หนึ่ง
หนึ่งครับ
หนึ่ง
มันห่างกันอยู่หนึ่งนะคะ ถามว่าสองคนนี้ใครมากกว่ากัน
N บวกหนึ่งครับ
n บวกหนึ่งมากกว่า แล้วสองคนนี้มันทำอะไรกันอยู่สองคนนี้ทำอะไรกันอยู่
คูณครับ
คูณ
คูณกันอยู่เพราะฉะนั้นให้นักเรียนทำวิธีการแบบนี้คือ
คูณ
n บวกหนึ่งคูณกับ n เนี่ย นักเรียนให้เปลี่ยนด้านหลังให้มันอยู่ในรูปการคูณเหมือนกันกับด้านหน้านะคะ การคูณยังไง ให้นักเรียนหาตัวที่มันอยู่ติดกันค่ะ ติดกัน แล้วคูณกันเนี่ยได้เท่ากับสิบสองค่ะ มีอะไรบ้างที่อยู่ติดกันแล้วคูณกันได้สิบสอง
สี่สามครับ
นะมีอยู่คู่หนึ่ง
สี่กับสามครับ
อ่ะกลุ่มสองโอเค กลุ่มสองมองออกไหมลูกที่ติมาสิบสองเนี่ยอะไรที่มันอยู่ติดกันแล้วมันคูณกันได้สิบสอง
สี่กับสองเอยสี่กับสามครับ
เออเราต้องใช้ตัวที่มันอยู่ติดกันก็คือสี่กับสามนะคะ เรารู้แล้วแหละว่าสี่คูณสามมันได้สิบสองแต่คำถามของครูก็คือ เราจะวางสี่กับสามไว้ยังไง เพราะเราสามารถสลับที่กันได้ แต่วิธีการหาจริงๆมันสลับที่กันไม่ได้นะคะ อ่ะทีนี้เราให้เรามาดูแบบนี้ ระหว่าง n บวกหนึ่งกับ n ใครมากกว่านะ
n บวกหนึ่ง
N บวกหนึ่งครับ
n บวกหนึ่งเพราะฉะนั้น
เอ็นบวกหนึ่ง
n บวกหนึ่งมันอยู่ด้านหน้า n มันอยู่ด้านหลัง แสดงว่าสี่คูณไอแสดงว่าสิบสองเนี่ย เราจะต้องเอาตัวที่มากกว่าขึ้นก่อนเสมอ นักเรียนจำไว้เลยนะคะ เอาตัวที่มากกว่าไว้ก่อนเสมอ เพราะฉะนั้นสิบสองให้เอาสี่คูณสามไม่เอาสามคูณสี่นะคะ เพราะว่าตัวนี้มันจะไปจับคู่กับด้านหน้าตัวนี้นะคะ ทีนี้เวลาจับคู่จับยังไงนะคะ ให้นักเรียนจับคู่ตัวที่มันอยู่หน้าให้คู่กับตัวหน้า ตัวที่มันอยู่หลังให้คู่กับตัวหลัง แสดงว่า n บวกหนึ่งก็จะไปคู่กับสี่ค่ะ n บวกหนึ่งคู่กับสี่แล้วก็ n ไปคู่กับสามค่ะ
สาม
ทีนี้โจทย์อยากรู้ว่าสรุปแล้วสุดท้ายอ่ะ n มันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ดังนั้นเราก็ต้องตอบว่า n เท่ากับอะไรลูก n คู่กับอะไรคะ
สิบสอง
n คู่กับอะไรคะ n คู่กับ
สาม
สาม
เลขสามเพราะฉะนั้นสุดท้ายต้องตอบว่า n เท่ากับ
สาม
สาม
โอเคไหมอ่ะกลุ่มสองโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
อ่ะโอเคนะ สุดท้ายได้ n เท่ากับสามนะคะไปต่อไหมคะ ถ้าไปต่อโอเคนะคะกดกดโอเคค่ะ ไปต่อกดโอเคสามคนนั้นไปไหนอ่ะ
อาจารย์น่ะตอบขอก็ได้ยินนะวะ
อ่าโอเคอ่ะไปต่อนะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ ข้อที่สอง n ลบห้าแปดส่วนด้วย
อ่า
n ลบแปดนะครับใครเรียกครู
อาจารย์
อ่ะ ต่อนะคะทุกคน
แปดหาย
อ่ะมา n ลบห้า fac ส่วนด้วย n ลบแปด fac ข้อนี้ข้อนี้ ด้านบนค่ะ n ลบห้า fac ข้อนั้นให้เริ่มต้นด้วย n ลบห้า n ลบห้าตัวต่อไปเป็น n ลบอะไรลูก
เป็นลบ ลบหกค่ะ
n ลบอะไร
เจ็ดครับหกครับ
เออ n ลบหกค่ะ แล้วก็ n ลบอะไรลูก
ลบเจ็ด
เจ็ดครับ
n ลบเจ็ดค่ะ
เจ็ด
อ่ะแล้วก็ n ลบ
แปด
แปดเนาะอ่ะแล้วก็
แปด
แปด
คูณไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งนะคะ แล้วส่วนด้วย ด้านล่างด้านล่างเริ่มต้นที่ n ลบแปดแล้วก็
เอ็นลบแปด
n ลบเก้าเขียนวงกลมสามตัวนะคะ
เก้า
n ลบสิบค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ
สิบ
จนถึงหนึ่งค่ะ มีค่าเท่ากับหกสิบค่ะมีค่าเท่ากับหกสิบ
หนึ่ง
นี้ขั้นตอนต่อไปก็คือ หาตัวที่มันตัดกันได้ค่ะ หาตัวที่มันตัดกันได้ มันจะเริ่มตัดกันได้ตั้งแต่ตัวไหนตัวแรก
แปดเอ้ย
อ่ะใช่ไหม
ห้า
อะไรที่มันมีเหมือนกันตัวแรก
ดาโด
ห้า
สิบ
เอ้ยแปดแปด
แปดไหมเออ
ดา
n ลบแปดนะ กับ n ลบแปดนะคะ ทีนี้ถ้า n ลบแปดโดนตัดที่เหลือเป็นไงคะ หาย
หายอะค่ะ
โดน
ไปหมดเลย เพราะฉะนั้นก้อนนี้มันจะเหลือแค่อะไรบ้างลูก สิ่งที่เหลือมีอะไรบ้าง n ลบห้า
เอ็นลบห้า
เอ็นลบหก
เอ็น
เจ็ด
เอ็นลบเจ็ด
โอเค n ลบห้า n ลบหก n ลบเจ็ดมีค่าเท่ากับหกสิบทีนี้ข้อนี้มันต่างจากข้อที่แล้วตรงที่ว่า ข้อที่แล้วมันมันเหลือแค่สองก้อนใช่ไหมแต่ข้อนี้มันเหลือสามก้อนสามก้อนที่ว่าก็คือไอ้ก้อน n ลบห้า n ลบหกแล้วก็ n ลบเจ็ดนะคะสามตัวนี้คูณกันอยู่ แล้วก็ต้องมีค่าเท่ากับอะไรด้วย หกสิบ
หกสิบ
นะคะทีนี้เราก็ต้องหาแล้วแหละ ว่าอะไรที่สามตัว เรียงกันค่ะ สามตัวเรียงกัน
ห้าสี่สามครับ
อ่ะคูณกันมีค่าเท่ากับหกสิบนะคะมีคนตอบแล้วคือห้าสี่สามนะคะคนที่เหลือ ได้อย่างหลกที่มา ที่มางงไหม
ห้าสามสิบ
ได้แล้วเออห้าสี่สาม
เออมีบางคนบอกว่าเอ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 าตัวอื่นได้ไหมที่ไม่ใช่ห้าสี่สาม อย่างเช่นเอาเอาอะไรดี เอา
สามสี่ห้าครับ
ไม่ใช่สามสี่ห้าอ่ะถามว่าเอาตัวที่มันไม่ได้อยู่ติดกันได้ไหมเออคำตอบคือไม่ได้
ไม่ได้ครับ
เพราะว่าเพราะว่าไอ้สามก้อนเนี้ยมันติดกันมันมีเงื่อนไขอะนะที่จริงตัวที่คูณกันได้หกสิบมีหลายตัวมากแต่ตัวที่เราจะเอามามีแค่เซตเดียวมันเป็นได้แค่เซตเดียวเท่านั้นและก็ต้องเรียงเหมือนเดิมคือเรียงจาก มากไปน้อยค่ะเรียงจากมากไปน้อยเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า n ลบห้าคูณกับ n ลบหกแล้วก็คูณกับ n ลบเจ็ดเนี่ยมันมีค่าเท่ากับเมื่อกี้เราบอกว่าอะไรนะห้าคูณสี่คูณสามใช่ไหมคะ เราก็จะเอาห้าขึ้นก่อนแล้วก็คูณด้วยสี่แล้วก็คูณด้วย ทีนี้ ให้เรามาจับคู่ค่ะจับคู่จับคู่ก้อนหน้าคู่คู่ตัวหน้าก้อนก้อนกลางคู่ตัวกลางก้อนหลังคู่ตัวหลังแต่ว่าไม่ว่าจะจับคู่ไหนผลลัพธ์ของ n จะมีค่าเท่ากันครูจะให้เรียนดูนะอันนี้มันไม่มี n ตัวเดียวเนาะถ้ามันมี n ตัวเดียวหนูสามารถจับ n คู่กับตัวเลขที่มันอยู่ตำแหน่งเดียวกันนะแล้วหนูตอบได้เลยแต่ว่าตัวนี้เราจะได้ว่า n ลบห้าคู่กับห้า
เท่ากันห้า
n ลบห้าคู่กับห้าหมายความว่าอะไร หมายความว่าให้หนูเอามาตั้งไว้ตรงนี้เลย n ลบห้าเท่ากับห้า ทีนี้เวลาหาค่า n น่ะหายังไงเอ่ย อยากได้ค่า n เนี่ยต้องย้ายอะไรไป
ร้อยห้าครับ
อ่ะอยากได้ค่า n ย้ายห้าไปนะคะห้าตัวนี้มายืนรอห้าตัวนี้เป็นลบย้ายมาเป็นบวกดังนั้นเราจะได้ว่า
บวก
n เท่ากับห้าบวกห้า
สิบครับ
ห้าบวกห้ามีค่าเท่ากับ สิบ
สองครับ
สิบ
เออเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ n เท่ากับสิบค่ะ n เท่ากับสิบเออแต่บางคนถามว่าครูหนูไม่เอาคู่หน้าได้ไหมอ่ะหนูเอาคู่กลางได้ไหมคำตอบคือได้ค่ะคู่กลางเนี่ย n ลบหกก็ต้องคู่กับสี่ค่ะหรือหนูจะใช้คู่กลางก็ได้คู่กลางให้หนูจับ n ลบหกเท่ากับสี่ ดังนั้นถ้าอยากได้ n ให้หนูย้ายหกไปกลายเป็นสี่บวกหกหนูก็จะได้ n มีค่าเท่ากันคือได้ n เท่ากับสิบ เห็นไหมคะไม่ว่าจะจับคู่ไหนจะได้ n มีค่าเท่ากันหมดเลยนะคะดังนั้นข้อนี้ถ้าหนูจะทำหนูจับมาคู่เดียวนะก็คือก็คือเอาคู่ไหนก็ได้จะได้ n เท่ากับสิบนะคะจะได้ n เท่ากับ